ไปใส่น้ำตานั่งไหลนี่นะอยู่น้ำเปล่าอายอยู่น้ำเปล่าอาย
ไปครับพี่น้อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ เครื่องเสียงเต็มลำครับผมโอ้โห ชุดแต่งเต็มลำบักหน้าดำแก้มดำครับพี่น้องหนาโฉมใหม่ล่าสุดปัจจุบันหนาของแต่งเต็มลำครับพี่น้องโอ้โหหน้าเดิมคันเดิมครับพี่น้อง นะโอ้โหแม็กไงครับ อาร์ อี สามสิบ นะออกรถศูนย์บาทผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทครับพี่น้อง
พี่กับมี
เครื่องเสียงเสด็จดากเดี๋ยวปิดคลิปไปแล้วเนี่ย โอเคโอ้ยดังแห้งจอ Android พร้อมดิฟฟี่เบิกไหมจอ Android พี่น้องเลขไหมห้าหมื่นโล โอ้โห ฟรีดาวครับบัตรประชาชนใบเดียวรับรถครับพี่น้องแต่งเต็มฝาโปร่งคาร์บอนแก้มคาร์บอนแก๊บหลังอะนะคาร์บอน นะ ล้อ อาร์ อี สามสิบ คำเคไทเทเนียมโอ้โห สุดจัดเลยครับพี่น้องฟรีดาวผ่อน แปดพัน บาทครับผมปีแรกผ่อน แปดพัน พอครับพี่น้อง โอ้โห ทอแซดพร้อมนะ แค่เครื่องเสียงเดียวก็คุ้มแล้ว นะเอาไปครับพี่น้อง นะจะหล่อ นะเมื่อบ้านสงกรานต์นี่ไทยบ้านชิบฮือบ่นะไม่ใช่อายไผครับพี่น้องครับคนนี้กลับบ้านนะฟรีดาวครับบัตรประชาชนใบเดียวรับรถนะทุกอาชีพจัดได้เกษตรกรพนักงานบริษัทรับวิสาหกิจรับมุงรับเหมาก่อสร้างทุกอาชีพค่าคงค่าขายรับเงินสดนะ บ่มี statement หรือว่าบ่มีประกันสังคมเดี๋ยวไอ้เสมจัดให้โอเคป่ะ ดาวศูนย์บาทปีแรกผ่อน แปดพัน หลังนั้นผ่อนหมื่นสองครับพี่น้องกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปมีมูมาจองรับค่าขนม ห้าพัน แคปหน้าจอรอรอ ไอเสมรอรอ ทักไลน์เข้ามานะหน้า TikTok ก็ไปกดลิงก์เข้ามารับส่วนลด สองหมื่น ครับพี่น้องแก้วบอ เอฟ ซี เข้ามาร่วมสนุกคอมเมนต์ใต้คลิปพิมพ์คำว่าแก้วนายจะสุ่มแจกเสื้อให้สิบคนครับพี่น้องแก้ว